สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม พบพ้อกันคือเก่าครับ ช่วงสายๆ ครับ ของวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับผม วันนี้บ่าวบาสกะสิทำการล้างรถครับ หลังจากที่เมื่อคืนล้างไม่เสร็จนะครับผม ระบบน้ำบ่ค่อยดีครับพี่น้อง ก็เลยต้องมาล้างช่วงสายๆ ของมื้อนี้ครับผม มื้อเลขออกนี่นะครับผม อันนี้ก็ฉีดน้ำไว้เบื้องต้นครับ เดี๋ยวบ่าวบาสก็จะได้รอเอาแฟบเอาซันไลต์ครับผม ขึ้นไปล้างข้างบนนะครับ เพื่อทำการทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินคราบน้ำมันต่างๆ นะครับ เฮาก็สิล้างออกให้หมดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ เจ้า DC 70 นะครับผม อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นยันม่า 118 นะครับผม ปีนี้ก็ถือว่าหมดหน้าที่จะเกี่ยวแล้วนะครับผม ยังไม่ได้สรุปยอดนะครับ ว่าปีนี้จะได้กี่ไร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคราบที่มีรอยไหม้นะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ล้าง ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมครับ แล้วก็จะได้นำไปเก็บไว้นะครับ เพื่อเริ่มฤดูกาลของปี 69 ใหม่อีกนะครับผม จะได้กระทาเมืองไว้นำกันครับผมล้างแล้วออกมาสิใหม่ขึ้นบ่ครับ สำหรับรถเกี่ยวสองคันนะครับผม
เต็มแล้วน้ำ
เ
ดากดำทำไมถึงดากดำ
อาจารย์หน่อยจูด หน่อยตูดดากระยะไหม
หน่อยตูดดำ
หน่อยตูดดำ
น้ำมันจะแม่นเย็นจัง
หมดแล้วละ เรียบร้อยแล้ว กูได้ความอันนี้กูเอิ้นอันน่ะ
มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วนะครับผม ล้างมาได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วสำหรับวันนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะเข้ามาล้างซอยครับผม ห่อข้าวมานำเด้อครับเด้อ คนล้างรถหิวข้าวแล้วครับ ลูกพี่ก็เสื้อสีส้มคือเก่าครับผม บ่ได้อาบน้ำครับ
อาบหาหยังนะ ของมันหยัง
<laughs> ตอนนี้ก็ล้างดินตามแท็กครับพี่น้อง ตามแท็กตามคันซี่รถครับผม ก็ถือว่างามกว่าเก่าแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าคูโบต้านะครับ ยันมาเขาก็ล้างเสร็จไปแล้วนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ไฟไหม้เด้อครับพี่น้องที่ว่าดำๆครับเพราะว่าโชเฟอร์เพิ่นไปจอด แนมบ่เห็นกองไฟครับตื่นเช้ามาไฟไหม้ช่วงดากมืดเลยครับพี่น้อง แต่ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ที่ไม่หนักขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าพอได้ ซ่อมพอได้ขี่ได้คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับผมวันที่1ด้วยนะครับวันที่1ธันวาคม 2568 นะครับปิดฤดูกาลก็มาล้างวันหวยออกพอดีนะครับผม อันนี้จะเป็นเจ้ายันมาครับ ล้าง จอดไว้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเจ้ายันมานะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ล้างรถแล้วครับผม2คันนะครับ หลังจากนี้ก็รอลูกพี่จ่ายตังค์ครับพี่น้องสำหรับปีนี้ครับผม ลูกพี่ว่าสิไปหาสูบสวมครับ ผ่อนจ่ายเงินลูกน้องนะครับสำหรับปีนี้ครับผมเราเสียดุโพดครับ ล้างเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นยันมานะครับ จะได้กะสิปิดคลิปไปเลยครับพี่น้องเมื่อคลิปจบแล้ว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ